สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุผู้สุคน เอาโทรศัพท์ยายบลคือเป็นหยุกหยิกหยุกหยิกจังซี่มื้อนี้อ่ะเสร็จภารกิจเรียบร้อยในตอนเช้านะคะ ก็ นี่ล่ะตามที่เห็นนะคะพี่น้อง ตามที่เห็นกล่องที่เฮาบรรจุของนะคะกล่องที่เราบรรจุของเอาไว้ ยายบลเฮ็ดเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้อง ตื่นขึ้นมากาแฟ กินกาแฟแล้วก็ นี่แหละพี่น้อง งานที่เฮ็ดเห็นบ่ งานที่เฮ็ดอะเฮ็ดอยู่ผู้เดียวงงแงงงแงกอยู่นี่ล่ะ เอาทั้งลูกทั้งพ่อก็ซอยทั้งเฮ็ดทั้งทั้งปลาทั้งการรับออเดอร์ก็แม่นยายบลล่ะเป็นผู้เฮ็ดบาดนี้บาดนี้มื้อนี้ยายบลว่า นะคะ มันของมันหลาย ของหลายแล้วก็มันก็หนักนำ ซาเล้งก็ อาจจะบ่เบิดจังซี่นะก็เลยโทรให้ทั้ง อ่าทางไปรษณีย์นะคะทางไปรษณีย์มารับ นะคะก็บ่รู้ว่าเขาจะมาตอนใดแต่ของ อี เอ็ม เอส ในวันนี้จะต้องเอาออกภายในคืนนี้นะคะพี่น้อง จะต้องเอาออกภายในคืนนี้ ให้หมดนะคะเพราะว่ามื้ออื่นก็จะไปถึง อ่า จุดหมายปลายทางแต่ละบอนนะคะที่ ที่เราส่งไปนะคะที่เขาส่งไป ว่าอ่าเขาจะไปคัดแยกอยู่ ไปรษณีย์ปลายทาง ก็จะเป็นมื้ออื่นนะคะพี่น้อง บ่อนไกลแน่จังเชียงใหม่จังซี่ก็ อ่าสองถึงสามวันจังซี่นะพี่น้อง ยายบลละหวั่นใจแหละหวั่นใจน้ำน้ำหยังว่าตีน้ำ น้ำปลาแดดเดียวพี่น้องถ้าไกลเกินหลายกะ เพราะว่าของเฮามันบ่แม่นของแห้งจริงนะคะมันเป็นของ กึ่งกึ่งสดกึ่งแห้งเนาะแดดเดียวเนาะ ถ้า มันเกินสามมื้อไปแล้วน่ะย่านมันมีกลิ่นบ่แม่นหยังดอกพี่น้องแต่ถามว่ามันกินได้บ่มันก็กินได้แหละถ้าถ้าเอาไปแล้วก็ต้องเอาไปล้างนะคะเอาไปล้างไปหมักไหม้อบหรือว่าตากแดดหรือบ่ซั้นก็ อ่าใส่ล้างแล้วหมักไหมล่ะใส่ตู้เย็นเลยนะคะพี่น้องอัดช่องฟิตเลยหรือว่าใส่ตู้เย็นหรือว่าเฮ็ดกินเลยนะได้นะคะย่าน อากาศมันร้อนพี่น้องเฮ็ดจั่งใดก็บ่อยู่เพราะว่าของเฮาบ่ได้ใส่ฟอร์มาลีนบ่ได้ใส่สารกันบูดนะคะมันเป็นของ อ่าจากธรรมชาติถ้าถึงเร็ว มันก็รอดตัวไปนะคะถ้าถึงช้าเกินไปก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันก็สิมีกินแน่อยู่ละเนาะก็บ่ว่ากันเด้อแต่ว่าถามว่าถ้าบ่เกินสี่มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งมันก็คงบ่เน่าได้ทิ้งดอกเนาะเออตามนั่นแหละและบนว่าเดี๋ยวอ่า จะส่งให้คุณอังสนานะคะสี่กิโลสุดท้ายนี่ก็คงจะแบบว่าเฮ็ดเป็นปลาย่างแล้วล่ะนะคะพี่น้องเป็นปลาย่าง เป็นปลาย่างอันปลาช่อนนาย่างเอาจังซี่นะเพราะว่าเฮาห่วงกังวลในในในความปลอดภัยที่ของเราจะเน่าเสียนะพี่น้อง ถึงจะเป็นไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ด่วนพิเศษก็จริงนะคะแม่นด่วนได้ระยะการใส่ เวลาเดินทางมันก็ข้ามมื้อข้ามคืนอยู่แล้วเนาะพี่น้องว่าบ่หั่นล่ะอ่าแต่ว่าปลาแห้งปลาขาวแห้งปลาหยังจั่งซี้น่ะมันก็โอเคนะคะก็ยังได้อยู่นะคะปลาขาวแห้ง เฮาก็มีขายอยู่ปลาทูนะคะพริกปลาทูแมงดาพริกปลาทูธรรมดาจั่งซี้เฮาก็มีนะคะพี่น้อง อือหัวบัวจั่งซี้เฮาก็มีโอ้โทรศัพท์ยายบลมันบ่จับมันบ่โฟกัส หัวบัวจั่งซี้เฮาก็มีนะคะพี่น้องเป็น ปลาร้าบองสับแบบสุกแบบดิบจั่งซี้ของมันบ่เสียนะคะเป็นปลาร้าบองแบบสุกแบบดิบบ่เสียอ่าสามารถอยู่ได้นานพริกปลาทูแมงดานะคะพริกปลาทูพริกปลาทูธรรมดาบ่เสียนะคะแล้วก็อ่าเป็นปลาขาว แม่น้ำมูลปลาขาวตากแห้งเนาะปลาปลาช่อนย่างแดดเดียวจั่งซี้ได้นะคะพี่น้องสั่งเข้ามาได้เนาะ แต่ว่าปลาปลาช่อนแดดเดียวนี่อ่ายายบลว่าอยากจะอ่ายกเลิกออเดอร์ อ่าเมนูนี้นะคะพี่น้องเพื่อความปลอดภัยและไม่เป็นกังวลสำหรับยายบลอันเวลา ลูกค้า เอฟ ซี ได้รับของแล้วยายของมันคือเหม็นยายคือเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ก็ทำให้ยายบลไม่สบายใจพี่น้องอืมเฮาส่งของไปเพิ่นเสียเงินมาเฮาก็อยากให้เพิ่นได้กินของดีเนาะ อ่ะนั่นละตามนั่นแหละพี่น้องยายบลจะไปหาล้างหน้าล้างตากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เตรียมทำงานต่อแล้วก็รอนี่ล่ะรอให้ไปรษณีย์มาขนเอาของไปพี่น้องอืมอันนี้หัวบัวเด้อนี่เด้อหัวบัวของอ่าคุณน้องวราพรนะคะ เราอัน เราสั่งประจำนะคะรีวิวที่ยายบลส่งให้เบิ่งอ่ะเนี่ยเป็นรีวิวจากแม่เล่าป้าพี่สาวเล่านั่นแหละพี่น้องเนี่ยปีที่แล้วนะคะเราสั่งไปเป็นยี่สิบโลนะคะ เป็นยี่สิบโลแต่ละเจ้าเนาะแล้วเพิ่นก็เอาไปเพาะแล้วเพิ่นก็มัดขายนะคะพี่น้องเพิ่นมัดไหลบัวขายตามที่ยายบลส่งรูปให้เบิ่งนั่นแหละก็คือรีวิวจากน้องเขานะคะอยู่ อ่าอยู่ตรงนี้เองนะคะอยู่สูงเนินนี่เองนะคะอยู่สูงเนินนะคะ ฮะละงามเพิ่นเฮ็ดแบบโอเคเลยนะคะถ้าทำใส่ใจมันบ่ได้เฮ็ดยากมากมายนะคะพี่น้องเพียงแต่เฮามีถัง เออมีถังปิดฝาใส่น้ำใส่หยังแล้วก็โอเคละนะคะไม่ต้องใช้ดินไม่ต้องอะไรมากมายถึงเวลาสิบหามือยี่สิบมือเอาไปเปิดเก็บกินแค่นั้นเองนะคะเปลี่ยนน้ำให้เขาแค่นั้นเอาไว้อ่าในหุ่มในเงาเอาไว้ในห้องนงห้องน้ำอันห้องเซาคอนโดคอนโดก็สามารถปลูกเพาะกินได้นะคะใส่ถังสีใส่ถัง อ่าสี่เหลี่ยมมีฝาปิดอีหยังนี่ก็ได้นะคะพี่น้องเอาตามนั้นล่ะเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับออเดอร์วันนี้นะคะ มากมายล้นหลามนะคะขอบคุณขอบคุณทุกออเดอร์ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งขอให้อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงอ่าเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อเด้อทุกคนเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า